โอเค มาสู่มือขวาก็เป็นบรรทัดที่ 4 เหมือนกัน เดี๋ยวจุดไหนที่บังคับว่าเราพยายามใช้นิ้วให้ถูกครูจะ mark ไว้ในวิดีโอให้นะครับ ซ้อมช้าเราต้องโฟกัสเรื่องอะไร 1 ใช้นิ้วให้ถูก ก็คือก่อนหน้านี้ ครูก็สอนนิ้วแบบนี้แหละ แต่บางทีพัตเตอร์ไปซ้อมเอง บางทีเราเผลอไปใช้นิ้วตามแบบว่านิ้วตามใจตัวเองอะแล้วพอซ้อมไปสักพักหนึ่งมือมันจำแล้วมือมันจำนิ้วที่เราตามใจตัวเอง แต่นิ้วที่เราตามใจตัวเองนั้น มันดันกลายเป็นนิ้วที่มันทำให้เล่นพลาด เช่นใช้นิ้วเดิมอะเช่นใช้นิ้วชี้แล้วกระโดดไปนิ้วชี้อีกรอบ อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราเล่นพลาดบ่อย นะครับ เดี๋ยวครู mark จุดที่เราแก้กันไปคาบที่แล้วนะเนาะ ที่ครูบอกว่าตรงนี้ต้องใช้นิ้วนี้เท่านั้น ตรงนี้ต้องใช้นิ้วนี้เท่านั้นอะไรอย่างงี้นะครับ มาเริ่มมือขวาต่อ มาจบที่เดียวกันกับมือซ้ายนะครับ